ทุกคนครับตอนนี้คืออยู่ที่ห้วยตึงเฒ่านะฮะที่แบบเหมือนเป็นในสวนอาหารนะทุกคน ซึ่งในเนี้ย ปกติผมเข้ามาห้วยตึงเฒ่าเนาะก็คือแบบไป นั่งอยู่ที่ตกปลาอะไรต่างๆอ่าไม่เคยเข้ามาในแบบ ตรงที่กระท่อมริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันจะมีกระท่อมริมน้ำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็เลย พามา ดู นะครับ บรรยากาศริมน้ำนะครับซึ่งจะบอกว่า เต็มทุกที่ทุกคน กระท่อมอ่ะเต็มทุกที่เลยนะครับ กระท่อมเต็มทุกที่เลยแบบโอ้ยคนเยอะหรือว่าเป็นเพราะว่ามา วันเสาร์วันอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะมีชาวต่างชาติอะไรต่างๆเงี้ยมากมายเลย นะครับมากัน หรือไม่ก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยพาลูกพาหลานมานะฮะ นี่คือ ในส่วนของกระท่อมริมน้ำนะทุกคน เนี่ยแต่ละกระท่อมเขาก็จะมีคนมานั่งกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะบอกว่าตอนน้ำขึ้นน่ะท่วมมันก็ท่วมอ่ะเนาะถ้าเป็นแบบเนี้ย น่าจะท่วมขึ้นมาหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะฮะ นี่คือเป็น บรรยากาศ นะครับ มาพามาเดินพามาดู เพราะว่า แบบ ดูทุกคนบรรยากาศเต็มไปหมดเลย นะฮะบริเวณ ท่าน้ำอะไรต่างๆนะครับ อืม นะ คือแต่ละแต่ละกระท่อมเนี่ยก็คือจะมีร้านอาหารแต่ละเจ้าของนะฮะเขาก็แบบ ไอ้นี่ไปนะฮะ แบบมีคนดูแลอะไรของเขานะฮะ อาหารแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าอย่างเงี้ยนะครับ คือแน่นอนนะฮะรสชาติก็แตกต่างกันออกไป น้องคนไหนที่แบบ จะลงเล่นน้ำอยากจะลงเล่นน้ำก็ลงได้เลยนะฮะทุกคน นะฮะเพราะว่าน้ำเขาแบบ เขาบอกว่าน้ำก็โอเคนะเล่นได้นะฮะ ก็จะมีทุ่นอะไรอย่างเงี้ยกันไว้นะฮะ ทุ่นกันไว้แบบแนวตรงที่แบบ ถ้ามันแบบรู้สึกว่า น้ำลึกๆหน่อยนะครับเขาก็จะกันไว้ นะครับ โอ้ฝรั่งเยอะแต่คนจีน คนจีนไม่ค่อยเยอะทุกคนจีนแทบแทบจะไม่มีเลย แต่ฝรั่งอ่ะเยอะทุกคน อืม คือเป็น เนี่ยนะครับ ส่วนมากตรงที่อยู่ไอ้เนี่ยจะไม่ว่างนะครับ ตรงที่อยู่แบบห่างจากน้ำจะไม่ว่าง แต่ถ้าเป็นที่อยู่ริมน้ำแล้วก็คือจะเต็มหมดเลยนะกระท่อม อ่า ก็คือจะเต็มหมดเลย มีคนนั่งเต็มหมดเลยทุกคน แบบคึกคักมาก ก็ร้านอาหารนะฮะ แบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็คือ มีหมด นะฮะใครต้องการอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ อืม อืม นี่คืออีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่เรานั่งตรงนี้ ตรงที่เป็นแหลมยื่นออกมาเลยนะฮะ ถ้าดูจากแมปเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับ นี่คือ อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นแหลมยื่นออกมาเลย มันก็จะโวเขาจะเว้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์กอะไรต่างๆ ชื่อครัวอะไรต่างๆนะเขาก็มีบอกตรงนี้ทุกคน เรียกว่าแบบอิ่มท้องอิ่มใจ กินลมชมวิวนะฮะ สามารถกินลมชมวิวเนี่ยนะเขาก็มา โอ้โห เรียกว่าแบบคึกคักมากเลยทุกคน ที่จอดรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เยอะ นะฮะพอคนมาเยอะๆเนี่ยกระท่อมมันก็ไอ้เนี่ยเนาะ กระท่อมก็ไม่พอนั่งโดยเฉพาะแบบบางทีเป็นกระท่อมอ่า เป็นกระท่อมแบบริมน้ำอะครับ มันก็ไม่พอ นะฮะ อืมนะครับ ก็มาอัปเดตบรรยากาศห้วยตึงเฒ่าในโซนของร้านอาหารให้เห็นนะฮะวันนี้ โอเคนะครับ